กันหรือไงวะเนี่ย เอ อาร์ เรา
พี่จ๋าโทษนะคะ ขอถ่ายแฟชั่นก่อนเนาะแป๊บนึงนะคะห้ามเก็บภาพนะคะ
ปกเขาปกเขา เอา ยังไม่เคยกอดอะไรกลางแจ้งขนาดนี้ แล้วพี่มาต้องการรูปอะไรตอนนี้ ไม่เข้าใจ
ก่อนแน่นๆนะน้อง
นี่พี่เอารูปไปทำอะไรฮะ ปกปกอะไรฮะ อ๋อ อ่า ประมาณนี้ โอ้ย เอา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  เอาเลยฮะ
เออถ้าโฟมให้มันเบานี่เต็มอุปกรณ์มาเลย ไม่เป็นไรของปกเขา จริงๆก็มีโฟม
ให้เขาถ่ายไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเป็นคนหลังเราแล้วกัน
ไม่เป็นไรนะ กล้องนี้เป็นหลักนะครับน้องๆกล้องนี้เป็นหลักนะครับกล้องกล้องกล้อง
จะดูว่าจะได้นะคะได้กี่ประโยชน์
โอ้โหไม่
ลงจากรถก็ปฏิบัติหน้าที่เลยนะ
ลืมกินปลาร้าว่ะ พี่ช่วยนับด้วยฮะ ห้าสี่สามสอง
เฮ้ยอย่าเขย่าเลย เกรงอ่ะ หนึ่งสองสาม แป๊บนึง
จะร้องทำไม
ตุ้ยขอถอดแว่นรูปนึงครับ
เป็นรอยไง
เดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วชิดให้นิดนึงนะหนึ่งสองสามโอเคอีกรูปหนึ่งสุดท้ายหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เข้าใจขอถ่ายถูกที่ถูกเวลามากนะฮะกับหนังสือเรื่องอะไรนะฮะ
ชีวิตรักค่ะ
ชีวิตรักครับ เรามารักกันข้างสังกะสีกันไปเลยนะฮะวันนี้
หนังสือเอาวันที่ยี่สิบหกค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับความบันเทิงที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ไม่เคยเห็นคนเขากอดกันไง
หิ้วหิ้ว
มีมีกินไปแล้ว
ไม่ไปเหรอ